ฮันเตอร์นิวโกเทล กัดดีกัดเร็วโกเทลเลยครับบอกแล้วกัดดีกัดเร็ว เทลเลยครับไอเดียวเลยเทลลก กัดดีกัดเร็ว โกเทลเลยครับ เนี่ยมา สมคำล่ำลือกัดดีกัดเร็ว โกเทลเลยครับ นิวโกเทล ฮันเตอร์นิวโกเทล ผมในเอกกัดเทลลก เต็มปากไอ้เนี้ย เป็นปลาช่อนนะครับผมใส่โอเคด้วย โอเคครับผมฝากผลงานด้วย กัดดีกัดเร็ว โกเทลเลยครับ เยี่ยมครับผมนิวโกเทล หลอกแม่งกระทั่งป่าผีอะผีผี